สวัสดีค่ะ บริษัทภะกาดะนะคะ ต่อไปก็เป็นคิวของเอ่อเครื่องสีนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นของอิเซกิ บอกเลยว่าตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งสวย ตัวนี้ใหญ่ค่ะ เป็นรุ่นห้าร้อยนะคะ ของอิเซกิตะแกรงเก้าชั้น สามารถสีได้ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยกว่าชั่วโมงอะค่ะ ต่อกิโลนะคะ อันนี้สีเฉพาะข้าวกล้องนะคะ สภาพโดยรวมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นของอิเซกิเดี๋ยวให้ดูแผ่นเพจนะคะ นี่นะคะ เป็นรุ่น เอ็น พี เอส ห้าร้อย เอ นะคะ ตัวนี้รุ่นใหญ่ๆอย่างนี้ เออไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูภาย โดยรวมนะคะ ใหญ่แล้วก็สวยด้วยค่ะตัวนี้ เป็นรุ่นห้าร้อยนะคะ อย่างก็เบิกศูนย์นะคะ ตัวนี้ ก็จะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาก็ใช้งานมาเป็นของ อันนี้เป็นของมือสองนะคะ อันนี้ช่างเราก็ทำการประกอบนะคะ แล้วก็เช็คระบบไฟ นะคะ ตัวนี้ส่งอาจารย์ที่ชลบุรีนะคะ ปกติตัวนี้ห้าร้อยรุ่นนี้เราจะขายอยู่ที่เจ็ดหมื่นห้า นะคะ พร้อมแปลงระบบให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งตัวนี้อยู่ที่เจ็ดหมื่นห้าเราก็จะดูระบบนะคะ ระบบท่อ ข้าวนะคะ อันนี้เป็นตะแกรงโยก ตัวนี้เก้าชั้นนะคะ รุ่นห้าร้อย ทีนี้ช่างเราก็ทำการ เช็ค ระบบต่างๆนะคะ แล้วก็ลองสีก่อนทุกทุกครั้งนะคะ เครื่องสีเราจะลองสีก่อน มอบส่งลูกค้านะคะ ตัวนี้ ช่วงนี้คิวเครื่องสีก็จะแน่นๆหน่อย อันนี้ก็เตรียมส่งศรีสะเกษนะคะ เป็น เอ็น พี เอส สามร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้เราก็จะมีทีมทีมแม่บ้าน ล้างทำความสะอาด นะคะ เครื่องสีข้าวสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ สินค้ามีเยอะ แต่ว่าแม่ค้ายังไม่ลงรูป เพราะว่าสินค้าเราเอ่อยังไม่ประกอบยังไม่เทส สามารถจองล่วงหน้าได้ นะคะ แม่ค้าตอบช้าหน่อย แต่ตอบแน่นอนนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญแม่ค้านะคะ สวยตัวนี้ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ